สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง PCM Wallet ของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับจะแบ่งปันในเรื่องของการ Withdraw นะครับ คะแนนที่เรากดขุดทุกๆวันนะครับอ่ะเราเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาหน้านี้แล้ว นะครับ ก็กดตรงนี้ครับ Invite ตรงนี้เลยพอกด Invite ปุ๊บก็จะมาหน้านี้ครับ นะครับ มาหน้านู้เห็นไหมครับอ่ะก็จะมีนะครับ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ สิบสี่จุดเจ็ดห้า ตัวนี้ครับเป็นคะแนนที่นะครับเรากดขุดได้แล้วนะครับ เรากด Withdraw เลยครับกด Withdraw นะครับ ทำการ Withdraw ครับก็มาหน้านี้ครับพอมาหน้านี้ให้พิมพ์ตัวเลข สิบสี่จุดเจ็ด ของเราใส่เข้าไปในช่องนี้ครับ พอพิมพ์เสร็จก็จะเป็นหน้านี้ครับทำการพิมพ์ให้เรียบร้อย พิมพ์เสร็จก็กด Submit นะครับในวงสีน้ำเงินได้เลยนะครับพอกด Submit เสร็จปุ๊บก็นะครับก็จะกลับมาหน้านี้เห็นไหม สิบสี่จุดเจ็ดห้า ของเราเข้ามาแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ back กลับหนึ่งทีครับ back กลับที่ซ้ายมือบนเนี่ยครับ back ก็จะมาหน้านี้ครับก็จะมาโชว์เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็น point ที่เกิดขึ้นนะครับ เท่าที่ผมทราบมานะครับถ้าตรงนี้นะครับเราสามารถสะสม ตัว PCM ตรงนี้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อย point ตรงนี้ครับ เราก็มีสิทธิ์เข้าไปทำการ manage แล้วก็ทำการ stake นะครับ stake staking ต่อได้นะครับตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันในเรื่องของการ Withdraw นะครับ คะแนนที่เรากดขุดทุกๆวันนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันที่คลิปใหม่นะครับ